และซื่อสัตย์ต่อองค์พระเวสสันดรแต่เพียงผู้เดียว จนกว่าชีวิตของหม่อมฉันจะหาไม่ สัญญาข้อที่สาม เมื่อมาอยู่เขาคีรีวงกต ไม่ว่าฝนจะตก แดดจะออก หม่อมฉันมาสีมีหน้าที่ออกป่าหาพลาผล มิให้ขาดเลยสักวันเดียวเพคะ
ขอบใจพระมัสสี ที่ยังจำสัญญาที่ให้ไว้กับพี่เวสสันดรได้ แต่บัดนี้ การกระทำของเจ้ามันกำลังจะลางเลือนไป พระมัสสี สายแล้ว เจ้าจะออกป่าหาพระราผลหรือไม่
ทรงได้โปรดก่อนเถิดเพคะ ตั้งแต่จากพระนครมาอยู่เขาคีรีวงกต หม่อมฉันมาสีไม่เคยขาดตกบกพร่องในการออกป่าเลยแม้แต่สักวันเดียว หากแม้แต่ว่าวันนี้ หม่อมฉันมาสีจะขอบารมีจากพระองค์ท่าน ขอให้หม่อมฉันมาสี ได้หยุดอยู่กับโลกสักวันเถิดเพคะ
พระมัสสี ถ้าวันนี้จะไม่ไปป่า ลูกรักทั้งสอง จะกินอะไรเข้าไป
หม่อมฉันไม่ทราบเพคะ
อะไรกันพระมัสสี ลูกรักทั้งสอง ไม่มีอะไรจะกินเข้าไป เจ้าตอบหน้าตาเฉยว่าไม่ทราบ พระมัสสี เจ้าลองเงยหน้าขึ้น เงยหน้า และมองไปบนยอดไม้ดูนกหนูกาไก่ นั่นมันเป็นสัตว์เดรัจฉาน มันยังเที่ยวบินคาบหาอาหาร มาป้อนให้กับลูกของมันได้รอดตายได้ แต่นี่เจ้ามัสสี เจ้าเป็นมนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐ เป็นแม่ผู้ที่รักลูกอย่างดวงตาดวงใจ ใหญ่เล่าจึงอับจนปัญญาเช่นนี้ รู้ว่าเจ้ายังไม่เข้าใจในคำว่าแม่ แม่คือผู้ให้ แม่คือผู้เสียสละ แม่ยอมอดเพื่อให้ลูกอิ่ม แม่ยอมทุกข์เพื่อให้ลูกสุข จะลำบากยากเย็นแสนเข็ญสักเพียงใดแม่ไม่เคยหวาดหวั่นไม่เคยย่อท้อ พระมัสสี เจ้าไม่อายต่อวิถีของสัตว์เดรัจฉาน ไม่อายต่อคุณแม่ที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้บ้างหรือพระมัสสี
พระเจ้า หม่อม อย่าได้นำหม่อมฉันมาสีไปเปรียบเทียบกับสัตว์เดรัจฉานเลยเพคะ ไม่ว่าจะสัตว์มนุษย์ หรือว่าสัตว์เดรัจฉาน ต่างก็มีจิตใจรักลูกด้วยกันทั้งสิ้น ชาลีและกันหา เปรียบเหมือนแก้วตาและดวงใจของหม่อมฉัน หม่อมฉันขอเถอะนะเพคะ ให้หม่อมฉันได้หยุดอยู่กับลูกสักวันเถิดเพคะ
เอาเถิดพระมัสสี ถ้าวันนี้เจ้าจะไม่ออกป่าหาพระดาผล ก็ตามแต่ใจเจ้าเถิด แต่สำหรับพี่เวสสันดร จากพระมหานครศรีพีสู่เขาวงกต ก็มุ่งหวังที่จะปฏิบัติให้ถึงซึ่งพระโพธิญาณ พระโพธิญาณเบื้องหน้า ถึงแม้ว่ามันจะไม่สำเร็จ ก็ช่างมันเถอะ แต่ถ้าจะให้พี่ ต้องทนเห็นลูกทั้งสองอดตายไปต่อหน้าต่อตา มันคงจะเป็นไปไม่ได้ พระมัสสี ถ้าเจ้าไม่ออกป่าก็ส่งเสด็จคันแต่เช้าสารมา พี่จะไปเองพระมัสสี
หม่อมฉันยอมแล้วเพคะพระทูลกระหม่อมหม่อมฉันยอมแล้ว
อนิจจาทันใดนั้นสาแรกคานบรรดาลแล้ว
ไม่ทำนะร้องไห้
พระ
คุณพระช่วย
พระพิษณุ พระมัสสี เจ้าทำทีเหมือนไม่อยากจากลูก ไป
จะก้าวเท้าเดินทางเหมือนมีรางร้าย ห่วงลูกชายลูกหญิง
รักใดไหนเล่าจะเท่ารักของแม่ที่มีแก่ลูกนี้ สมเด็จพระนางมัทรีกำลังตีแผ่ความรักของแม่ให้ได้เห็น ท บทบาทการแสดงจากหมวยเจน เจนจิลาน้ำเพชร
โสโพธิสัตว์โตเราเองเวสสันดร เฝ้าดูพระนางมัทรีตลอดเวลา พระนางทำห่วงหน้าพะวงหลัง มันจะไม่อยากจากลูกทั้งสองสู่ป่าเสียในเวลานี้ พระโพธิญาณอยู่ใกล้แค่เอื้อมมือแล้ว พราหมณ์เฒ่าก็ใกล้เข้ามาเต็มที จำเราจะไปพระโพธิญาณหลุดมือไปด้วยอิทธิสตรีเพศเยี่ยงพระนางมัทรี เห็นทีจะไม่เหมาะควรเป็นแน่ จำเราจะต้องเสแสร้งแกล้งหาอุบาย สำทับพ่อชาลีแม่กันหาแล้วผ่านไปถึงพระนางมัทรี ให้นางได้รีบเร่งออกป่าเสียในเวลานี้กันเถอะ พ่อชาลีแม่กันหาลูกและทั้งสอง เจ้าจะเหนียวรั้งแม่เขาไว้ทำไมนะลูก แม่เจ้าจะออกป่าหาพระดาผล เจ้าทั้งสอง อยู่กับพ่อที่อาสมเถอะนะลูกนะพ่อชาลีแม่กันหา
กระหม่อมฉันไม่อยากอยู่กับเสด็จพ่อกระหม่อมฉันอยากไปกับเสด็จแม่พุทธเจ้าค่ะ
อะไรกันลูก พ่อชาลี ลูกไม่เคยอ้อนน้องงองแงตามแม่เจ้าแบบนี้มาก่อน แล้ววันนี้มันเกิดอะไรขึ้น พระมัทรี
เพคะ
เจ้าไม่รู้หรอกหรือว่าเวลานี้มันสายแล้ว เจ้ายังไม่รีบเร่งออกป่าหาพระดาผลอีก มัวแต่นั่งร่ำไร ร้องไห้อยู่ทำไมกันหรือ
ทุกคนกระหม่อม หม่อมฉันมาสีไม่ได้ร้องไห้นะเพคะ
เจ้าบอกว่าเจ้าไม่ได้ร้องไห้ แล้วนั่นน้ำตาของเจ้า มันไหลออกมาจากไหนพระมัทรี
มันไหลออกมาจากความรัก ความห่วงใย ที่หม่อมฉันมาสีมีให้กับลูกทั้งสองเพคะ หม่อมฉันไม่ได้ตั้งใจ แต่น้ำตามันไหลออกมาเองเพคะ
เหลวไหลนะพระมัทรี คนเรามีหรืออยู่ดีๆน้ำตาจะไหลออกมาเองได้ พระมัทรี เจ้าบอกกับพี่มาตามตรงเถอะไม่ต้องอ้อมค้อม ว่าวันนี้เจ้าขี้เกียจออกป่าหาพระราผลใช่หรือไม่พระมัทรี
หม่อมฉันไม่ได้เกลียดค่ะ แต่ด้วยความฝันเมื่อคืนนี้ ทำให้หม่อมฉันมาสีไม่อยากจากลูกไป ลูกเปรียบเสมือนแก้วตาและดวงใจของหม่อมฉัน หากมีอันต้องเป็นไป หม่อมฉันมาสีต้องตายแน่เลยพระทูลกระหม่อม
ของลูกอยาก จะเข้าป่า ป่าให้ไกล แม่ต้องบุกป่า ฝ่า ไกล กลัวทุกข์ ทั้งหลาย มาพา
บุกป่า ฝ่าน้ำต้องเดินย่ำด้วยพระบาท หิน กรวด เกลื่อนกลาด ลูกกลัวพระบาทของแม่นั้น
ทุกคราวครั้ง ไม่อยากมี ปัญหา ชาลีลูกรัก ไม่เคยร้องตามยามแม่จากยายเล่าลูกรัก ดื้อรั้น
พระไทย ห่อเหี่ยวเหี่ยวหน้าหลัง หวาน พระนางมัสี กลัวเกิดเหตุร้ายภัยจะมี โทษทั้ง ฤาษี เสียวสั่น นึกถึงความฝัน ยังหวั่นหวาดกลัวหมด โอกาส พบ กัน
อนิจจาน่าสงสาร สมเด็จพระนางมัทรีทรงกลับหน้ามาสั่งกลับหลังมาลาจวนเจียนหัวใจจะขาดลอยลอย แต่ด้วยทรงตระหนักในหน้าที่ มัทรีจึงจำใจจำจาก